ฝนกระหน่ำแรงเกินคาดการณ์ตกแช่ตกนานข้ามคืน จับตาพายุโซนร้อนทวีกำลัง เหนี่ยวมรสุมแผงฤทธิ์เข้าไทยระวังฝนตกชุกแช่ยาว และน้ำท่วมฉับพลัน พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฝ้าระวังน้ำท่วมนาข้าว และคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปตั้งแต่วันนี้ 12 ถึง 17 มิถุนายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายนครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรครับ มีพื้นที่ใดที่ฝนตกแช่ตกนานไปบ้างครับ ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับที่แจ้งข่าวกันมา ส่วนพื้นที่ใดที่ยังไม่มีฝนก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่าจากข้อมูลจากนี้ไปก็ยังคงมีฝนชุกยาวอย่างต่อเนื่องครับ จากหลากหลายปัจจัย มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ ถึงช่วงวันที่ 25 มิถุนายนครับ ก็พบว่าในวันนี้ครับ 12 มิถุนายน ประเทศไทยนะครับยังคงมีฝนตกชุกได้โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกครับ โดยจะมีฝนตกหนักมากนะครับ พื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุม แล้วก็บริเวณด้านรับมรสุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดระนองพังงา จันทบุรีแล้วก็ตราดครับ ก็เนื่องมาจากมรสุมจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ คาดว่าแนวร่องมรสุมนั้นจะเลื่อนลงมาพาดผ่านประเทศไทยตอนบน จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนชุกฝนหนักในช่วงนี้ครับ ต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ครับ ส่วนคลื่นลมในทะเลนะครับ ก็จะมีกำลังแรงขึ้น โดยเฉพาะทางด้านทะเลอันดามัน พี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ เรือเล็กก็ควรจะงดออกจากฝั่งไว้ก่อน สำหรับพรุ่งนี้ถึง 25 มิถุนายนนะครับ ประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงวัน 2 วันนี้ครับ มาจับตาดูพายุโซนร้อนลูกแรกของปีนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้ทวีกำลังขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เป็นพายุหมุนเขตร้อนลูกแรกของปีนี้ก็ว่าได้ครับ โดยพายุโซนร้อนลูกนี้ครับชื่อว่าบูติปนะครับ ต้องขออภัยหากอ่านชื่อผิดครับ ซึ่งความหมายครับก็คือผีเสื้อครับ ตั้งชื่อโดยเขตบริหารพิเศษมาเก๊านะครับ เป็นพายุลูกแรกของปีนี้ ในโซนมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันตกแล้วก็บริเวณทะเลจีนใต้ โดยทิศทางเคลื่อนตัวนะครับ จะไปทางด้านตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นบริเวณเกาะไหหลำแล้วก็จะเข้าใกล้ชายฝั่งมากขึ้นนะครับ ในช่วงวันนี้และพรุ่งนี้ครับ และก็จะขึ้นบริเวณประเทศจีนตอนใต้ราวๆในช่วงวันที่ 14 มิถุนายน ดังนั้นพี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับ ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางครับ แต่อย่างไรก็ตามครับพายุลูกนี้ก็ไม่ได้ส่งผลโดยตรงนะครับกับประเทศไทยเพียงแต่มันจะส่งผลอิทธิพลทางอ้อม เหนี่ยวนำทำให้มรสุมนั้นจัดฝนหนักเข้าบ้านเรานะครับ ดังนั้นนะครับจากนี้ไปประเทศไทยยังคงมีฝนชุกยาวอย่างต่อเนื่องยังไม่มีทีท่าว่าจะหมดไปแต่อย่างใดนะครับ ย้ำนะครับอันนี้คือข้อมูลทั่วทั้งประเทศนะครับไม่ใช่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง พี่น้องดูแล้วก็ต้องพิจารณาพื้นที่ตัวเองนะครับว่ามันสอดคล้องหรือว่าใกล้เคียงกับข้อมูลที่ให้ไปหรือไม่ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทุกท่านนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 17 มิถุนายนครับ สำหรับในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 12-13 มิถุนายนประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ครับ โดยเฉพาะทางด้านภาคอีสานและก็ทางด้านภาคตะวันออกนะครับจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งเป็นบางพื้นที่ครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงครับโดยทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ทั้งนี้ครับเนื่องจากแนวร่องมรสุมนั้นกำลังปานกลางจะเลื่อนลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน รวมถึงบริเวณภาคกลางตอนบนในช่วงนี้นะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนั้นจะมีกำลังค่อนข้างแรงครับ สำหรับในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 มิถุนายนครับประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะครับแล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงบ้างโดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ทั้งนี้ครับเนื่องจากแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านไทยนั้นจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่บริเวณประเทศเมียนมาตอนบนแล้วก็ประเทศลาวตอนบนนะครับเข้าสู่พายุทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้ รวมถึงบริเวณอ่าวไทยนั้นจะมีกำลังกลับมาอ่อนลงครับ สำหรับข้อควรระวังครับในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 12-13 มิถุนายนบริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่อาจมีฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านหรือพื้นที่ใดที่พี่น้องเคยท่วมนั่นแหละครับยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องครับ ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 12 มิถุนายนครับ สำหรับวันนี้ครับประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนตกชุกตกหนักในหลายพื้นที่รวมทั้งพายุใหญ่วูติปนะครับจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ชายฝั่งของทางด้านประเทศเวียดนามมากขึ้นส่งผลทำให้เหนี่ยวนำทำให้มรสุมนั้นจัดบ้านเราแรงขึ้นนะครับรวมทั้งแนวร่องมรสุมพาดผ่านไทยบริเวณภาคเหนือครับวันนี้ฝนยังคงกระจายได้ค่อนข้างมาก และก็ยังคงตกชุกได้อยู่นะครับ บริเวณภาคอีสานครับวันนี้ ก็เสี่ยงฝนหนักในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกของภาค กลางครับยังคงมีลุ้นได้ในหลายพื้นที่ครับ เป็นฝนตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกครับวันนี้เน้นหนักทางด้านชายฝั่งนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนยังคงชุกอยู่ทางด้านทะเลอันดามันครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับ ในวันนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับ อยู่ที่ประมาณ60ถึง70 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิสูงสุด 31ถึง35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 5ถึง15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับ ในวันนี้บริเวณภาคอีสานยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับ อยู่ที่ร้อยละ60ถึง70 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บางแห่งครับ ทางด้านจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิสูงสุด 31ถึง33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้บริเวณภาคกลางครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละ40 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับทางด้านจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรีครับ อุณหภูมิสูงสุด 34ถึง35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ค่อนข้างมากครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละ40ถึง60 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ทางด้านจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้ว ระยองจันทบุรีตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด 31ถึง34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 20ถึง40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละ30 ของพื้นที่ มีลุ้นครับทางด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีครับ อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับ วันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ60%ของพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า 3 เมตรครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ